ดักกุ้งดักกุ้งดักกุ้งหมานหมาน ติดว่ามือเนี่ย ติดป่ะอ๋อติดเป็นบางหลังวะโอ้ติดเยอะอ่ะแม่ ก็สวัสดีครับสวัสดี ไปดักกุ้งไปยามกุ้งมาครับ หาอยู่หากิน หาอยู่หากินนะครับหาอยู่หากินดักกุ้งขาย แต่ละวันได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ FC ไปไหนหมด FC วันนี้ FC หายไปไหนหมด FC วันนี้ ก็ประมาณนี้ครับ นี่โหติดอยู่ติดอยู่ ติดอยู่ติดอยู่กุ้งครับโอ้โห ดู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 กุ้งอ่ะ โอ้ติดแต่ละหลังพอได้ อย่างละขีดครึ่งขีดนะครับอย่างละก้อยหลังละก้อย หลังละก้อยละก้อย
นี่ก็บ่ติด
ข้างหลังก็บ่ติด
มันบ่ติดสักตัวเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้อยู่ได้อยู่ อือหือ นึกว่าไม่ได้ได้คือกันนี่หว่า ใครต้องการที่จะดักกุ้งนะครับ หรือเหยื่อดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าไว้นะครับ ที่ดักกุ้งนะครับอันละ20กว่าบาท20กว่าบาท30กว่าบาทนะครับแล้วแต่กี่รูนะครับ4รู6รู8รู10รูนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ไปหู ติดหลังนะติด อันนี้มองติดบ่กับบ่ติด
วิ่งอะไร
โอ้ได้ซ้ำหวานเนี่ยไม่ได้เนาะ โอ้บ่ น่าจะได้โอ้ปลาดุกกะติดอ่ะ โอ้ปลาดุก <laughs> ปลาดุกเขาได้ไงวะปลาดุกก็ติดครับ ปลาดุกใหญ่แต่ตุยแล้ว ว่า ถ้าบ่ตุยนี่ว้ายลาบเสียปลาดุกนะ ตัวอะไรวะ
โอ้โห
บ่ติดนะ
บอกกับอันนี้ตัวเดียว อีตาใส่ได้เลย
ปลาให้แมวดู เอามีใส่แหงน็อตใส่แหง น็อตใส่ให้ น็อตมันใส่ให้กบ โอ้ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่2 โลได้อยู่ได้น้องแมงเนาะ
มัดน้อยเยอะ
มาไปอันเดี๋ยวกลางแจ้งไป ได้ประมาณ2 โลนะครับ กุ้งวันนี้ประมาณอันนี้1 กิโล1 กิโลนะครับนี่1 กิโลอันนี้ก็ประมาณ1 กิโล นี่ ที่ดักก็ประมาณนี้นะครับ หาอยู่หากินนะครับ วันละ2 โล เมื่อวานได้3 โล วันนี้ได้2 โล
มาตายละ
2 โล ก็โลละ200ก็400นะครับ วันหนึ่งก่อนทำงานนะครับ ก่อนทำงาน อาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริม หลากหลายหลากหลาย หลากหลายอาชีพนะครับ หาอยู่หากิน บ้านๆนะครับ หาอยู่หากิน หลากหลายอาชีพ ถ้าเราไม่ขี้เกียจไม่อดตาย หาอยู่หากินได้ บ้านเรา ก่อนทำงานนะครับ ก่อนทำงานก็ วันละ300-400 500นะครับ เป็นบางวันนะครับ ส่วนมากเอาตีเฉลี่ย วันละ300นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ วันละ300ก่อนทำงานนะครับ ก่อนทำงาน ก่อนทำงาน อาชีพเสริมเรานะครับ หลากหลายวิธีหาอยู่หากินนะครับ ตามบ้านเรานะครับ ใครที่จะ หาอยู่หากินก็ ชอบหาอยู่หากินแบบแอดก็ดูในโปรไฟล์ได้นะครับ การทำมาหากินของแอดนะครับ ทำมาหากินแบบบ้านๆนะครับ พอได้อยู่ได้กิน
พระกระทะมันเทศเด้
โอ้พระเพิ่นเทศเลย
จวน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 
<coughs> คุณยายใส่บาตรมันเลย ลืม สวัสดีสวัสดีสวัสดีที่เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ที่เข้ามารับชมการทำมาหากินอยู่บ้านนอก นะครับ หากินแบบนี้กุ้งก็ตัวสวยๆนะครับ ตัวสวยๆเลยนี่นะครับ ตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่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  นี่ เดี๋ยวสาวให้ดูขวมจะเลย นี่ ตัวสวยๆนะครับ กุ้งจะออกสี กับน้ำนะครับ ถ้าน้ำในป่า ใบไม้นะครับ น้ำจะออกสีดำกุ้งก็ไปสีดำเหมือนกันนะครับ นี่มีฮอดปลาหมัด ปลาหมัดก็มีนะครับปลาหมัด นี่ครับ บางวันก็ติดเยอะ บางวันก็ติดน้อยนะครับ เป็นบางวันนะครับบรรยากาศไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าหนาวจัดๆนี่กุ้งจะไม่กินเหยื่อนะครับ ต้องใช้สูตรเหยื่อเด็ดนะครับ สูตรเหยื่อพิเศษ นะครับ ต้องผสมเหยื่อแบบแรงๆเลยนะกินแรงๆนะครับถ้าหน้าหนาวหนาวจะจัดนะครับ กุ้งจะไม่กินเหยื่อ กุ้งจะไม่กินเหยื่อ แต่ถ้าบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ นี่จะกุ้งจะกินเหยื่อจะติดเยอะนะครับ อันนี้น้ำเยอะนะครับ น้ำยังเต็มตลิ่งอยู่ แต่ถ้าน้ำขอดหรือเขาทำข้าวโพดนะครับ ดูดน้ำทำข้าวโพดน้ำแห้งนะครับ หรือน้ำขอดนะครับ น้ำไม่เยอะก็จะติดเยอะนะครับวันหนึ่งก็5-6 โลนะครับ5-6 โล ก็ขายหมดทุกวันนะครับ5-6 โลนี่ก็ได้เงิน เป็นพันนะครับ เป็นพันวันหนึ่งนะครับ ก่อนทำงานนะครับ อาชีพเสริมนะครับเนี่ย อาชีพเสริม ส่วนแอดก็ซ่อมรถนะครับ ซ่อมรถ เปิดอู่ซ่อมรถนะครับ อาชีพหลักของแอดนะครับ อาชีพรองมาอีกก็ตอนเย็นก็ดื่มเหล้านะครับ <laughs> นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ แต่เราดักประจำนะครับ ดักประจำก็จะมีลูกค้าประจำนะครับ บางวันเขาก็มา ซื้อที่บ้านนะครับ บางวันเขาก็ เราเอาไปขายนะครับ ไปขายตลาดนะครับขายตามหมู่บ้านนะครับ เขาก็ขี่รถผ่านเขาก็เรียกเลยนะครับโบก นะครับ ถ้าโบกช้าก็ไม่ได้กินนะครับ ถ้าโบก ไวๆต้องวิ่งออกมาลัดเลยนะครับ รถผมมันแรง เสียง <laughs> ครับ ก็ได้มาแล้วก็มาคัดแบบนี้นะครับ คัดแบบนี้เลย นะครับ นี่ คัดเอาขี้กระเหงียออกหรือนะครับหรือเอาเศษใบมวยใบบุงใบไม้ออกนะครับ เศษปลาออก นี่ประมาณนี้คัดแล้วก็ใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้จะพามาดู ตามทุกขั้นตอนเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลย โอ้เสียงนกพิราบ
มันนั่งไง
เฮ้ย
หรือฟ้าต่างกุสี่เขานะฟ้าต่าง
บ้านใครบ้านมัน ของกู้เลยนะเก็บเลย นกพิราบนกพิราบ นกพิราบนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆอาจจะใกล้ๆเลย นี่นะครับ ดูใกล้ๆเลย นี่แม่บ้านนะครับ กับยายนะครับ คุณแม่บ้านกับคุณแม่ยาย นี่ครับสองแม่ลูก เป็นคนคัดให้นะครับ โอ้ มันอยู่สาย นี่ว่าใครหนาววันนี้นะ ครับก็ ขัดนานเนาะ ขัดนานหน่อยนะครับ <laughs> ว่าปลาหมัดเยอะ ปลาน้อยเยอะ ครับผมก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม กด Subscribe กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ